ครับ
คุณส้มแป้นสวัสดีค่ะ
ทำอะไรกินกันเนาะ
สวัสดีนะคะ
อ๋อจะย่างหมูนะครับ
น้องรักยิ้มคุณบุญเทียมสวัสดีค่ะตอนนี้หนูนาก็ทำการเช็ด
ตากฝนมาเนาะ หนักอยู่ด้วยนี่แล้วจมมาคนเดียวนี่โอ้หนักเติบอยู่ด้วยนี่ โอ้แกซื้อมาคนเดียวนะเนี่ย
อ่ะ69ไลค์แล้วนะคะ69 ไลค์นะคะเนาะ
เอายกออกได้อีกต่างหาก
เดี๋ยวหนูนาก็จะทำการ
เช็ดก่อน
ย่างนะคะ นี่เช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนาะ
ยืดเวลาที่หมักเนื้อใช่ไหม
ใช่
ยืดเวลาหมักเนื้อ
นี่นะคะเพราะว่าเราเพิ่งหมักเนื้อเนาะจริงๆ
อ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าหมักให้เข้าเครื่องนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเนาะถึงจะเข้าเครื่องนะคะแต่นี้แบบ
ลงคลิปก่อน
เราหมักแล้วก็ รีบย่างให้เขาทานเนาะ อ่ะเปิดแก๊สเลยบ่
อือฮะ
ไหนเปิดแล้วบ่
ขอบ่รู้เด้อขอเฮ็ดเดาเอาเด้อ
ไหนช่างพงเปิดตรงไหน
อะไรครับ
เฮ้ยใช่เหรอปิดก่อนปิดก่อน
เปิดไฟแก๊ส เอาเปิดแก๊สให้พี่นะเปิดระบบได้หรือเปิดอันนี้ก่อนเตะ
เปิดได้แล้วเนาะ เปิดแม่ เปิดก็เป็น
บาดเสียว
น้องใบบัวสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวมา
แสงไฟแบบๆอยู่
บอกว่าเหรอ
เด้
ออกไหม
บอกแล้ว
มันคืออยู่แตะนี่ใส่
ไหน
อันนี้ตัวดี
เออเปิดสองอันเด้ มันสิไปทางไสบัดนี้ไฟ
นี่ดีข้างๆกันดิแสงข้าง
มันไปทางข้างบ่
เออนี่ดิแสงข้างห้อนนะบัด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ร้อนร้อนแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะย่าง
โอ้ยสมศรีว่าคนบ่เคยมีเนาะ
หาเหล็กคีบนู้นะหาเหล็กคีบน้องใบบัวแวะมาให้กำลังใจเช่นกันค่ะคุณเฟื่องขอบพระคุณค่ะ
สมศรีว่าคนบ่เคยมีเนาะโอ้ยเนาะ
นี่นะคะก็เราไม่เคยเปิด
มาหน้าแม่ผู้ใหญ่เด้อค่ะเด้อเพิ่นเทปูนจ้านะคะอีกห้องนึงก็แล้วค่ะ
เตาแก๊สแบบนี้นะคะ ก็เลยงงนะคะงง นะคะงงกับน้องหนูนานะคะ
นางงนางไม่เคยมี
พี่น้องคุยยังกันครับ ส่งกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ช่างโทแม่ต๋อมลุงจิม ความจริงคือความจริง ครับผมความจริงคือความจริงนะครับพี่น้อง
เอาสีอย่างเนื้อให้สร้างกินเด้อค่ะ ให้สร้างเทปูนเพิ่นกินเทปูนกำลังสิแล้วค่ะเหลืออีกห้องนึง
นะครับ พ่อนะครับพ่ออย่าบอกเรื่องซีเรียสครับ พี่น้องไปตากฝนนี่เนี่ย <laughs> อย่าบอกเรื่องซีเรียสเด้อเอาพี่น้องไปตากฝนก็ได้นี่นี่
อีกกันนั่นนึงค่ะอีกห้องนึงเพิ่นก็เทปูนแล้วค่ะ ว่าเฮาสิเป็นแผนกครัว แผนกครัว โอ้ยหนูลืมเอาน้ำหนูลงมาน้
ตากฝนอยู่ยัง
ำหนูอยู่ที่นั่นน้ำดื่ม
ล้าง
ที่รถ
เข้าใจป่ะพี่น้องอย่ามาเว้าเรื่องซีเรียสเด้อ นะครับ โอ้ย่างหมูครับย่างหมูครับมื้อนี้ครับย่างหมูนะครับพี่น้อง
เป็นแล้วไหมหนูนา
จ้า
โอเคย่างเลยค่ะ
ไปแม่ โอเคค่ะร้อนแล้ว ขึ้นแล้วแก๊สได้แล้ว
โอเคเลย
เบ้ยมันออกทั้งคางเนาะ ไฟมันออกทั้งคางเนาะ
เอาทั้งคางก่อนหนูนา
ค่ะไฟมันอยู่ทั้งคางค่ะแต่
แดงอีบอลนี่ได้คือให้ปิดสองหนูนาขึ้นออกอยู่บนตัวนี้
ออกอยู่ห่อนอยู่แต่มันบ่เห็น
ออกอยู่ดี
บ้าเฮ้ยมันเห็นมันต้องแดงบอก
มันต้องเห็นก็นี่บ่
มายางอยู่เนาะเล้งนี่เสียเหลือบ่ ที่รู้ว่า
สู้ๆว่าคนบ่เคยเห็น
อันนี้จะเห็นแดงอยู่นี่ตัวนี้
ตัวนี้แดงอยู่วะ
ปิดไหมปิดไหมตัวเริ่ม
มีแดงบ่เฮ้ย
เออตัวนั้นบ่แดง
แดงนะปิดเปิดไหม
ปวดมันรู้สึกเฮ้ย
เปิดอีกวะ เอ้าแก๊สบ่ออกของนั่นไปถึงนั่นบ่
ว่าหรอแม่
จังหวะ
เดี๋ยว
ไปดูสังไอ้ชุดสองคง
คือย่านเธอนี่เบิ้ง
โอ้ยแม่ก็
ทั้งเฮ็ดทั้งย่านเสีย
ย่านได้แบบนั้นน่ะ เฮ้ยแดงแล้วบ่เฮ้ยสังคง
นี่ แดงแล้วเนาะ
ดูโอ้เป็นอยู่ละมาถ้าเบิ่งกูจะน้อย
แสงไฟมันจะออกด้านข้างนะคะมันจะออกข้างนี้นะคะแต่ไฟ จะออกสองข้างเข้าไปหาตรงกลางเนาะ
อืม
เราไม่เคยทำเนาะ
แม่ก็เพิ่มข้ามไม่ได้ดู
ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เชิญแม่
เราถ่านมันผลิต
ปอ ดันๆนะคะทุกคนใกล้แล้วค่ะจะถึง1,500แล้วนี่
นี่นะ หนูนา
เป็นตาแซบค่ะน้องค่ะเป็นตาแซบอยู่ค่ะ
นี่นะคะก็ เราก็ทำให้แล้วนะคะเนาะ
มีสาวๆว่าแต่เรื่องกินเนาะบ่
นี่นะคะ
ไม่รู้จะทำอะไรค่ะต้องพากันกินแบบนี้ล่ะ
เนี่ยนะคะก็ทำไปด้วยกินไปด้วยนะคะคุณจำรัดนะคะ
ติดตามบักฮุงอยู่บอกน้ำบักฮุงมาปลาร้า
น้องใบบัวนะคะคุณจำรัดสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเนาะ
ครับ
นี่นะคะ
ปลาร้าเพื่อนเจ้ามีขายบอก
มีอยู่บ่
นี่นะคะเราก็มาดูนะคะตอนนี้ก็ ย่างแล้วนะคะย่างเนื้อนะคะย่างเนื้อนะคะแต่แอดไม่ได้ทานเนื้อนะแอดย่างให้ได้นะคะเนาะแต่แอดไม่หั่นเนื้อนะคะ
จ้ามามามาทุกคนมาช่วยกันกินจ้า
นี่นะคะเนาะ
อันนี้ตัวนี้อันนั้นเป็นยังไงคะมันยาวกว่ากันบอก
ตอนนี้ก็เทปูนนะคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะเหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะเนาะ
ใหญ่ มากเลยนะเราอยู่แผนกครัว
นี่เราก็
กับคุณเฟื่องบุญชู
โอ้ด้านนั้น
ชาแนลนะคะ
มันสูงกว่าทางนี้
บริจาคหัวใจมา
ไม่บอก
เออ
ค่ะ
เนาะ
บางพวกก็ทางคุณสูงก็ทางนี้เราเหรอ
นะคะมีที่ให้วัวกินน้ำนะคะอ่าง
ไม่ได้เก้มันเขามั่วมันมาตรฐาน
โอ้ เมตร
เป็นอ่างน้ำใช้ได้อาบเล่นได้นะคะ
โอ้
โอ้
อ่างอาบน้ำลงได้สองคนเลยนะคะแต่ละคนได้นะคะ
นั่นแม่
1,200แม่ผู้ใหญ่บอกน่ารักมากเลยนะคะ
เนาะเออแม่
แม่ก็งงได้ยังวะ
บัวก็ได้
นี่นะคะก็ใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าโต๊ะที่เราซื้อ
นี่นะคะ
ไม้ไผ่โต๊ะไม้ไผ่ด้านนี้
เนาะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะก็
เป็น
น่าอ อยู่นะคะ
นะคะ
แบบถ้าทำร้านอาหารนี่เหมาะเลยแบบใหญ่มากนะคะ FC เนาะ ใหญ่มากนะอยู่ด้านหลังก็เป็นภูเขานะโอ้ยอยากได้บรรยากาศแบบนี้ไปบ้านแอดจังเลยเนาะ ไปที่บุรีรัมย์นะเนาะ นี่ก็จะมีกระถางบัวไอ้ไม่ใช่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่ด้านข้างนะคะ
โอ่งน้ำหรือกระถางบัวบอกนี่นะคะเนาะ
เอามะละกอ
ใหญ่นะคะก็จุน้ำดีนะคะแบบ คือได้สบายเลยนะคะคุณประสิทธิ์นะคะมากดไลค์ให้แล้วครับขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้าเป็นกำลังใจให้สุดยอด
นี่นะคะก็จุน้ำได้เยอะนะคะจุน้ำได้เยอะมากนะคะ นี่ ก็โดยที่บอกว่าอะไรนะคะ โดยที่เรารองน้ำไว้ใช้เลยเนาะ
ว่ากันอีกทีนะคะโห
นี่นะคะเนาะ
ตรงนู้นสวยแถวนอกหูภูเขานั่น
โอ้ยสวยมากเลยค่ะแม่บรรยากาศแบบ เหมาะเลยเปิดร้านอาหารนี่สบายเลย
ทำบ้านพักนะแม่ผู้ใหญ่ไปเที่ยวจะไปพักค่ะ
เนี่ยนะคะเนาะ น่าอยู่มากนะคะเนาะ
ขอบคุณนะคะ
บรรยากาศน่าอยู่
คุณน้ำมนต์แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
หนูนาก็พลิกแล้วนะคะเนาะ นี่ก็พากันมาแล้วก็มาย่างเนื้อนะคะ
ที่กรุณาเข้ามาคอมเมนต์ในช่องแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ให้กับ แม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะแม่หนูนาเป็นกำลังใจให้นะ
นี่นะคะอ่ะ ไหลๆดันๆนะคะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งพวกแอดก็กลับแล้วนะคะเนาะเพราะว่าไม่ได้อยู่นานนะยืมรถน้องแมงทับพลูมาเนาะ
ที่มารับชมด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ผู้ใหญ่มีจ้าตอนเย็นนะคะ
กดกระดิ่งนะคะ
นี่นะคะก็
ถ้าฝนหยุดตกก็ลำกับน้ำมนต์สองคน
หนูนาก็เปลี่ยนจากอาชีพยูทูบเบอร์นะคะมาเป็น
เป็นครัว
นักย่างนะคะ
ค่ะเจอกันไลฟ์หน้า
นักย่างเนื้อนะคะ
แต่ตอนเย็นๆก็ทำครัวอยู่ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพล
นี่นะคะก็ อ่ะ
ตอนเย็นตอนสายก็ทำครัว
นี่นะคะ
ทำก็ไม่เป็นแต่ก็อยากจะทำ
<laughs> นี่นะ
นี่แหละค่ะทำครัวน่ะ
นี่นะคะก็เปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ
ทำก็ไม่เป็นก็อยากจะทำหมดเลย
<laughs>
โอ้ไฮเทคมากเลยนะคะดีมากๆเลย ดีมากๆเลยนะคะ
ย่าหนิงมีลำเหรอคะ
เพราะมันหดมาแล้วก็
อุ๊ยใครมาย่าหนิงมา
ย่าหนิงมาโอ้แต่งชุดลำมาด้วยนะคะ
<laughs> ย่าหนิงมาอีกแล้วนะคะนี่ก็ มาช่วยกันช่วยกันเนาะนี่นะคะ
อันนี้แต่งชุดลำมาเลยนะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาเป็นหนูนาปิ้งย่างแล้วนะคะ
Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หนูนาปิ้งย่างแล้วค่ะหนูนาทำ